สวัสดีค่ะ วันนี้จินจะมาแนะนำสุขภัณฑ์รับหน้าร้อนที่ราคาไม่เกิน 2,500 บาท ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง สุขภัณฑ์นัสโก้รุ่น NC7677 นะคะ เป็นสุขภัณฑ์ 2 ชิ้นค่ะหน้ายาว นั่งสบายมาก เป็นระบบน้ำเดียวค่ะ ใช้น้ำอยู่ที่ 4.5 ลิตร รุ่นนี้นะคะ เมื่อน้ำไม่ไหล เราสามารถตักน้ำราดใช้ได้สบายเลยค่ะ สุขภัณฑ์แบรนด์โซซุโครุ่น Ivy Top ค่ะ เป็นสุขภัณฑ์ 2 ชิ้น เป็นระบบน้ำ2ระบบ 2 ระบบนี้ก็จะมีทั้ง 3 ลิตรนะคะ แล้วก็ 6 ลิตรค่ะ เป็นฝารองนั่งแบบ soft close นั่นก็คือจะช่วยระบบกันกระแทกด้วย สุขภัณฑ์แบรนด์โซซุโครุ่นโรสซอฟค่ะ เป็นสุขภัณฑ์ 2 ชิ้นที่มีน้ำ2ระบบคือ 3 ลิตร แล้วก็ 6 ลิตรนะคะ เป็นฝารองนั่งแบบ soft close นั่นก็คือจะช่วยระบบกันกระแทก